สวัสดีค่ะแม่กุ๋ยมีเทคนิคง่ายๆในการทำวิดีโอและภาพให้อยู่ใน ภาพเดียวกันนะคะ ไปเริ่มทำพร้อมกันเลยค่ะ เข้าไปที่โปรแกรม Photogrid เลยค่ะ กดเข้าไปหนึ่งครั้ง เห็นแถบสีน้ำเงินรูปแรกไหมคะที่เขียนว่า grid กดเข้าไปเลยค่ะ เราก็ไปเลือกวิดีโอก่อนเนาะวิดีโอ เลือกพี่โดมก่อนเลยค่ะ แล้วเราก็ไปเลือกภาพนะคะ ว่าเราอยากจะเอาภาพพี่โดมมาไหนมาใส่ เดี๋ยวนะคะ เราก็จะมีภาพพี่โดม3แบบเนาะ ได้แล้วกดถัดไปเลยค่ะ เราก็จะได้พี่โดมแบบนี้ใช่ไหมคะ
สวัสดีครับผมโดมปกรณ์ลัมนะครับ
แต่
ถ้าเกิดใครได้ติดตามช่อง
มันก็จะมีภาพที่เราเลือก
YouTube ของผมเนี่ยคงเคยเห็นคลิปกินวิตามินของผมอย่างแน่นอนนะฮะหลายคนอาจจะรู้ด้วยว่าผมเนี่ยศึกษา
เราก็มาเลือก layout ใหม่ค่ะ เราอยากอันนั้นเมื่อกี้เราไม่เอานะ รู้สึกไม่ชอบ เราก็มาเลือก layout ใหม่ค่ะ มีหลายแบบที่ให้เราเลือก แม่ปุ๋ยชอบแบบนี้ เรามาลอง
สวัสดีครับผมโดมปกรณ์ลัมนะครับ
กดที่ วิดีโอเด่นเนาะ แล้วก็เลือกภาพ เราสามารถขยับภาพ
ถ้าเกิดใครได้ติดตามช่อง YouTube ของผมเนี่ยคงเคยเห็นคลิปกินวิตามินของผมอย่างแน่นอนนะฮะหลายคนอาจจะรู้ด้วยว่าผมเนี่ยศึกษาเรื่องของการกินวิตามินในเชิงลึกเลยมาหลายปีแล้วจนได้มีโอกาสนะครับมาศึกษานี่ตัวนี้เลยบูมกลูต้าช็อตนะครับผมพอรู้เรื่องของรายละเอียดของสารสกัดต่างๆเนี่ยเรายิ่งรู้สึกมั่นใจอันดับแรกเลย
เลื่อนไปมาได้นะคะ นี่ เราก็เลื่อนภาพไปมาได้นะคะ
สวัสดีครับผม สวัสดีครับผม สวัสดีครับผมโดมปกรณ์ลัมนะครับ ถ้าเกิดใครได้ติดตามช่อง YouTube ของผมเนี่ยคงเคยเห็นคลิปกินวิตามินของผมอย่างแน่นอนนะฮะหลายคนอาจจะรู้ด้วยว่าผมเนี่ยศึกษาเรื่องของการกินวิตามินในเชิงลึกเลยมาหลายปีแล้วจนได้มีโอกาสนะครับมาศึกษานี่ตัวนี้เลยบูมกลูต้าช็อตนะครับผมพอรู้เรื่องของรายละเอียดของสารสกัดต่างๆเนี่ยเรายิ่งรู้สึกมั่นใจอันดับแรกเลยก็คือตัวกลูตาไทโอนนะครับที่ทางบูม
ที่แถบ
สวัสดีครับผมโดมปกรณ์
ผิดนะคะที่เป็นตารางค่ะ จากนั้นให้เลือกรูปที่เราโพสนะคะ
สวัสดีครับ
วันนี้อังเลือกรูปที่โดมกับบูมกูต้าช็อตนะคะ
สวัสดีครับผม
รูปก็เลือกสักแล้วแต่เรานะคะ อย่างวันนี้อังขอเลือก
สวัสดีครับ
3รูปนะคะ จากนั้นอังก็เลือกคลิปวิดีโอสักหนึ่ง
สวัสดีครับผมโดมปกรณ์ลัมนะครับ
มี layout ให้เลือกนะ
ถ้าเกิดใครได้ติดตามช่อง YouTube ของผมเนี่ยคงเคยเห็นคลิปกินวิตามินของผมอย่างแน่นอนนะฮะ
อังไม่ชอบให้คลิปวิดีโออยู่ด้านล่างอยากให้คลิปวิดีโอเด่นสุดนะคะ อังก็แค่แตะตรงที่คลิปวิดีโอแล้วลากขึ้นไปที่ที่อังต้องการให้คลิปวิดีโอ เห็นไหมคะคลิปวิดีโอก็จะย้ายได้นะคะ คุณสามารถสลับเคลื่อนย้ายได้ถ้าอยากให้
สวัสดีครับผมโดมปกรณ์ลำนะครับ ถ้าเกิดใครได้ติดตามช่อง YouTube ของผมเนี่ยคงเคยเห็นคลิปกินวิตามิน
ได้เลย
สวัสดีครับผมโดมปกรณ์ลำนะครับ
ที่เราต้องการทั้งรูปและวิดีโอ
สวัสดีครับผมโดมปกรณ์ลำนะครับ
ทีนี้
สวัสดีครับผมโดมปกรณ์ลำนะครับ
เลือกของเรา เรามีโลโก้
สวัสดีครับผมโดมปกรณ์ลำนะครับ
เราก็จะมี
ถ้าเกิดใครได้ติดตามช่อง YouTube ของผมเนี่ยคงเคยเห็นคลิปกินวิตามินของผมอย่างแน่นอน
ที่เราต้องการแล้วนะคะ จริงๆด้านล่างยังมีแถบให้เล่นอีกเยอะมาก เช่นการตัดความยาวของคลิปนะคะ อย่างสมมติว่า ความยาวมันจะยาว